สวัสดีครับผู้ที่ติดตาม เพจทนายไทอิสานโหมด หมวดชื่อว่า จ่มใส่จอนะครับพ้อกันมื้อนี้เป็นจ่มใส่จอเทื่อที่หก ประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาก็ประมาณ สิบหกนาฬิกา ห้าสิบสองนาทีครับ มื้อนี้มีแนวสิมาเอามาเว้ามาจ่มสู่ฟังก็คือ ที่ผ่านมาจักสิบนาทีนี่แหละครับ ผมไปพิธีพระราชทานเพลิงศพนายสิบรุ่นพี่ซึ่งเพิ่น ก็สอบเลื่อนฐานะไต่เต้าเป็นนายทหารเพิ่นได้ยศพันโท แล้วก็เพิ่นเสียชีวิต ก็ทางทางญาติเพิ่นก็เฮ็ดเรื่องขอพิธีพระราชทานเพลิงศพ ผมก็ ในฐานะที่ ที่พี่เพิ่นเป็นนายสิบรุ่นพี่แล้วก็ มีมีโอกาสได้ร่วมทำงานกันอยู่ช่วงประมาณสองปีนะครับ ผมจบมาใหม่ๆสองปีแล้วเพิ่นก็ เพิ่นก็เป็นทหารราบอยู่ในของกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดค่ายศรีสองรักนำกันนี่แหละครับ แต่ว่าเพิ่นอยู่ระยะประมาณ รู้จักหรือว่าคุ้นหน้าเพิ่นอยู่ประมาณสองปีแล้วก็เพิ่นก็ ย้ายไปรับราชการเป็นเป็นสังกัดเป็นทหารพรานหรือว่าเอิ้นว่าเป็นทหารดำนะครับทหารดำเพิ่นเสียชีวิตก็ ทางญาติก็ทำทำเรื่องขอพิธีพระราชทานเพลิงศพ ก็ได้ไปผมก็มีโอกาสแล้วก็ผมกับแม่บ้านนะครับมีโอกาสก็ได้ไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพแล้วเพิ่งกลับมาฮอดบ้าน ก็ระหว่างขับรถมาก็เลยได้ได้ข้อคิดได้ได้ความคิด เรื่องเกี่ยวกับ พิธี ฌาปนกิจหรือว่างานศพเนี่ยครับมีมีบางท่านที่ได้ ได้ลงข้อความหรือว่าพิมพ์บทความ เกี่ยวกับงานศพว่าเป็นงานที่สิ้นเปลือง เป็นเป็นหม้องให้ผู้ที่แสวงหาประโยชน์จากงานศพ ได้ง่าย โดยเฉพาะ พวงหรีดนะครับพวงหรีด แล้วก็ การมอบเงินหน้าเมรุ ก็มีมีลักษณะที่ว่าที่เอามาเว้ากลุ่มแรกก็คือต่อต้านบ่อยากให้มีพวงหรีด แล้วก็บ่อยากให้มีพิธีมอบ เงินมอบ ซองอิหยังให้หน่วยงานต่างๆไอ้กลุ่มแรกเด้อครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเพิ่นก็มองว่า ใน ใน ในกรณีที่ ครอบครัวญาติพี่น้องมีความโศกเศร้าเสียใจเนี่ย การที่จะมาชดเชยบรรเทาได้บ้างก็คือ พ้ออันสวยๆงามๆสวยๆงามๆก็คือ พวงหรีดนี่แหละครับ ไม่ว่าต่อมาสิแปลงเป็นพัดลมนะครับ ผมเห็นนะครับส่วนใหญ่สิแปลงเป็นพัดลมก็ ก็ยังมีการ บรรจุแพ็คหีบห่อให้สวยงามครับ กลุ่ม กลุ่มที่สองเนี่ยเพิ่นมองว่าจังหวะที่ญาติหรือว่า พ่อแม่ลูกเมียของผู้ที่ตายเนี่ยนะครับ ที่เสียชีวิตเนี่ยอยู่ อยู่ใน อยู่ในโลงเนี่ยนะครับ ขอ ขออนุญาตใช้คำนี้ จังหวะที่ ได้พ้อสิ่งสวยๆงามๆแล้วก็ได้ ได้เห็นผู้ที่เสียสละเงินส่วนตัว หรือเป็นเงินขององค์กรก็แล้วแต่ เขียนปรากฏในพวงหรีดนั่นนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งสวยงามล่ะครับเอา เอามา มามอบให้กับเจ้าภาพ ก็ถือว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ชดเชยทดแทนความโศกเศร้า เสียใจได้แน่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ มี มีกลุ่มแรกนะเพิ่นมองว่า อ่าบ่น่าสิมีการมอบส่งมอบซองอิหยังถ่ายรูปประกาศอิหยังกันดอก ด้าน อ่า เรื่องนี้กลุ่มที่สองเพิ่นก็มองว่า ก็ยกย่องให้เกียรติเพิ่นแหน่นะครับเพิ่นมา เพิ่นรวบรวมเงินในนามของกลุ่มคณะองค์กร ของเพิ่นมาให้เจ้าภาพ ก็เพิ่น เพิ่นเสียสละแล้วนะครับแล้วเพิ่นก็ เต็มใจที่สินำเอามามอบให้กับเจ้าภาพก็ยกย่อง ประกาศเพิ่นแหน่นะครับ แล้วบัดนี้ทั้งกลุ่มแรกแล้วก็กลุ่มที่สองเนี่ยนะครับผมมองว่า ก็น่าสิมีเหตุผล ทั้งสองฝ่าย อ้าวแล้วบัดนี้ถามว่าผม ผมเห็นด้วยกับฝ่ายใดครับ ผมเห็นด้วยกับฝ่ายที่สองนะครับเพราะว่าจังหวะที่เจ้าภาพเพิ่นโศกเศร้าเสียใจเนี่ยก็ให้เพิ่นได้พ้อสิ่งสวยงามแหน่แล้วก็ได้พบหน้าค่าตา เจ้าของพวงหรีดนั่นล่ะ เอ้า เอา เอาเจ้าของพวงหรีดนะเอาเจ้าของพวงหรีดเพิ่นมาแสดงตนแล้วก็ให้ ให้เพิ่นได้เห็นหน้าเห็นตาได้แสดงตนกันได้แสดงออกถึงความ อ่าเสียอกเสียใจนำกันนะครับ ผมว่า อืมก็น่า น่า น่าจะผม ผมอยู่ฝั่ง ฝั่งนี้เด้อครับฝั่งที่สองนี่แหละ แล้วก็มอบเงินมอบทองมอบซองเนี่ยนะครับเอา เอาทองนี่คือสิบ่ได้บ่แพงเหลือเกิน เอามอบ มอบซองนะครับมอบเงินอยู่ในซองเนี่ยให้เจ้าภาพนี่ก็ ก็เป็นการชดเชยทดแทนเยียวยาเป็นการแสดงตนว่าได้มาร่วมงานให้เจ้าภาพเพิ่นได้จดจำผมก็ ผมอยู่ฝ่ายนี้คือกันครับฝ่าย ฝ่ายประกาศยกย่องเพิ่นแหน่นะครับ อันนี้ก็เว้าไปก็ พ่อแม่พี่น้องก็มีความคิดเห็นจั่งใดก็ โพสต์มาแหน่นะครับ คอมเมนต์มาแหน่ แสดงความคิดเห็นมาแหน่นะครับ ก็ยินดีรับฟัง สำหรับมื้อนี้ก็เอาเท่านี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ